หน้าบัดเดียววันนี้ใค่จับข่าวดุยลงแล้วคุณเก่าไตยอง เตเมื่อเตียวตามเปียวแลปองหื้อเมืองยองหล่อนเดิด ซึกเกิดหื้อเสแล้ว ปะจาเฮ็ดซื่อปิน เสเมื่อจกก็ล้ำ ตุนว่าได้เอาตุนไปจอด ไปรอดดุยตังนั้น คุ้งเขตเมืองยอง ตี้ว่าใสแลหมดปันใด ตุนว่าหื้อไตยองลำบาก จะตี้โซกั๋นเข้ารอดแล้ว ตี้คุ้งเขตเมืองไทย จะตี้ใส่เอาตุนแลโซ เจ้าน้อยใหญ่
แต่ก่อนเมืองยองของเฮานี่มันเป๋นป่าดงพงไม้ เป๋นห้วย เป๋นป่า เป๋นดง เป๋นป่าทึบป่าตัน มีแต่ยักขณี ยักษ์ร้าย อาศัยอยู่ในป่านั้น แต่กาละยามนั้น ยังมีเจ้าตั๋วนึ่ง จื้อว่าสิงหานารัตตะ สยองเหินเดินอากาศ ไปแตดตี้เมืองยองหั้น เมืองมหิยังกะหั้น เมืองนั้นเป๋นป่าเป๋นดง เป๋นตี้ยักษ์อาศัย แล้วก็ยักษ์ก็ว่า โอ้ เจ้าตุนใดคนใด มาผายโหกั๋นนา มีความประมาทประมาตะ หมู่ยา แล้วก็ตึกรบกั๋นน่ะนะ เจ้าสิงหานารัตตะก็เอานางเมไปไว้กับป้อกับแม่ตังเมืองเจียงฮุง กลับคืนมาก็มาฆ่ายักษ์ ต๋ายบ่ฮู้กี่ร้อยกี่ปัน
เมืองยองก็บอกว่ารัฐฉานพม่าพวกนี้นะ วัดนั่นน่ะ แล้วเวลาว่าตอนมาสมัยนั้นน่ะ มาเป๋นยองแผ่กั๋นอยู่นี่เลยอะ โอ้ย ยังบ่เกยสักกำนะ คิดว่าไปเขาแล้ว เดี๋ยวมันไปสักกำอะ
ก็บ่ได้ไปนะ ก็ว่าจะไปกะ โอ้ ใค่ไปตึกอะ ใค่ไปหันแต่ กับหาโอกาสไปสักวัน สักครั้งหนึ่งอยู่ได้
เมืองยองนี่ต๋ามปาลีว่ามหิยังกนะ มหิยังกนะนี่แปลว่า ตุงกว้างอย่างโก๋งไว้ อยู่ฮิมน้ำ ฮิมเถิน ฮิมห้วย ฮิมไม้ต้นใหญ่ก็ใจ้ มหิยังกนะ แล้วก็กำปายนอกเขาก็เมืองยอง เมืองยอง เมืองยองนี่แต่ก่อนก็มันเป๋นเมืองโจรนั่นเก่า เป๋นเมืองเจ้าฟ้า แล้วก็ปัจจุบันนี้เมืองยองนี่มีอยู่ 77 78 บ้าน แล้วก็กูนี่มัน ปัจจุบันนี้นี่มีอยู่หมอก แต่ก่อนนี่หมอก 50,000 ปลายมีอยู่ เดี๋ยวมันค้างละ แต่เกิด 20,000 ปลายต่อ 30,000 แล้วก็หนตางเมืองยองนี่ คันลุกตาขี้เหล็กไปนี่ มันมีหนเหนือ ลุกตาขี้เหล็กไปเมืองพะยาก มีอยู่ 40 หลักปลาย แล้วก็แผวเถิงเมืองพะยากก็มีตางสามแยก แยกไปไปขวาก็ไปเถิงเมืองยอง อันนี้มันก็มีอยู่ 40 ปลาย 47 หลักเอง มันก็บ่ไกลเต้าใด แล้วมันเดี๋ยวเนี่ยเป๋นหนตางถนนลูกรัง
อู้ถึงว่าคนยองอันตี้ผมฮู้มานี่ ผมก็บ่แน่ใจว่ามันจะถูกต้องต๋ามตี้เปิ้นสืบกั๋น หรือว่าต๋ามตี้เปิ้นอะหยังมาก่อนะครับ ชนเผ่ายองเนี่ยมีต้นกำเนิดอยู่ตี้เมืองยอง ก่อนตี้จะเข้ามาอยู่เมืองละปูนนี่ พระเจ้ากาวิละ เปิ้นได้ไปเอายกกองทัพไปนะครับ ไปต้อนคนจากเมืองยองลงมาอยู่ตี้ละปูนนี่ เปิ้นก็เลยว่าต้องก๋านประชากรเพิ่มขึ้น เปิ้นก็เลยไปเอาประชาชนจากเมืองยองมาอยู่เนี่ยครับ
ชนมาก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนานั่นล่ะ ทำไฮ่ทำสวน เลี้ยงงัวผูกควาย ก๊าขายก็อีกนิดๆ หน่อยๆ เนี่ย ก๊าขายก็อาศัยตังต้าขี้เหล็ก แต่ก่อนก็อาศัยตังเจียงตุง ปัจจุบันนี่ก็อาศัยตังเจียงตุง ตังต้าขี้เหล็ก ตังสิบสองปันนาอยู่ ชนมาก็ทำไร่ทำนา น้ำก็น้ำมัน น้ำคาบนั่นน่ะ น้ำมันออกสบเสือนั่นน่ะ ก็คันว่าเป๋นอันเรื่องในศาสนาก็พระเจ้า พระธรรม พระสังฆะ คันเป๋นนอกศาสนาก็ คันเป๋นนอกอันศาสนาไปก็เหมือนว่า ถือเต๊าพญางามมา ถือหม่อนเมืองมา อีไปเลยอะ แล้วก็ผีไผผีมันถือไปเอง
ก็คนยองนับถือก็มีพระธาตุจอมยองเนี่ย แล้วก็ไม้สีคำแม่เนี่ย
การนิยมนับถือนี่อันพระธาตุหลวงจอมยองแต่นี่ หาที่ว่ามีเจ้ายอง พระธาตุหลวงจอมยองเป็นระดับ 1 ไม้สีคำเป็นระดับ 2 อันคนนิยม แล้วก็พระธาตุหลวงจอมยองนี่สร้างนี่ตั้งแต่ เดือนเจียงปิงถึงเดือน 7 ปิงจะได้แล้ว เพราะฉะนั้นจึงว่าเอาเป็นประเวณีนะ เดือนเจียงปิง เดือนเจียงปิงมาทุกปี ธาตุจอมยอง ก็เป็นธาตุเกศาธาตุ เกศามีอยู่แปดสิ้น เกศาสุกมีสี่สิ้น เกศาดิบมีสี่สิ้น แล้วก็ธาตุนี่มีโต่งหนึ่ง
ยามเมื่อสัพพัญญูเจ้า เตียวโผดปะในแซดก็มาถึงเมืองยอง แล้วก็มีฤๅษีกะหรี่มานุนอยู่หั้น เปิ้นก็เมือไหว้เมือนบ แล้วก็ไปขอ แล้วเปิ้นก็ลูบผมเกศาก็สี่สิ้น แล้วก็ถึงตี้สัพพัญญูเจ้าแล ปรินิพพานไปแล้วก็ ในตำนานเปิ้นว่ามีอรหันตาสี่พระองค์ ไปได้เกศามาแถมสี่สิ้นไปไว้ แล้วไปธาตุ ไปธาตุตังหลายเนี่ย เปิ้นก็เสด็จเข้ามาสู่ดอยมหิยังกะแถม แล้วก็มาประจุรวมกันมามีเกศาแปดสิ้น เหตุนั้นกำไว้จึงว่าอัฏฐะและเกศามีแปดสิ้น
แล้วก็มาจักโจนหมู่อันเจ้าเมืองยองในสมัยนั้น จื้อว่าพญานรสุนี่นะ มาบอกเจ้าบ้านเจ้าเมือง มาสร้างพระธาตุ มีนะ พญานาคโตหนึ่ง เปิ้นก็เนรมิตหินศิลามารองรับผ้าสังฆาฏิ แล้วก็มีพญาอินทร์มาเนรมิตเป็นปราสาทที่ทำเป็นโดยเหล็กมาโคบไว้ โคบหินศิลานั้น แล้วทีนี้ก็พญานรสุนี่ก็เปิ้นก็เอาอันผอบอันนั้นใส่อันเกศาธาตุแปดสิ้น พร้อมกับกระดูกไปใส่ก่อน แล้วก็เอาไปวางไว้กลางมณฑปนะ กลางมณฑป ต่อมาก็พญาอินทร์ พญาพรหม พญาพรหมนี่นะ เปิ้นก็เนรมิตนะ เนรมิตเป๋นฉัตรนั้นอันนึ่ง แล้วก็ อรหันตาสี่ต๋นนี่ก็เปิ้นก็ มีเนรมิตเป๋นตะเกียงต๋นละอันนึ่งอันนึ่ง จุดสี่ทิศ บ่หื้อวอดภายใน 5,000 พระวัสสานี่ ตกลุกเจ๊ามา พญานรสุนี่ก็เปิ้นก็ไปปาเจ้าบ้านเจ้าเมืองมา มาแล้วก็ปรากฏว่าไปเถิงขันคว่ำแล้ว ต่อไปก็เป๋นขันหงาย ก็เปิ้นก็โจนเจ้าเมืองสร้างต่อจ๋นสุดยอด
ก็พระธาตุนี่มันเก๊าปื๊นมันก็มันเป๋นของศักดิ์สิทธิ์ มันมีเกศาตี้เมื่อสมัยเจ้าได้ถาปนาตั้งไว้ ลำดับลำดามาก็ยองจึงนับถือกับจั้น แล้วก็อรหันตาสี่พระองค์นั้นก็เหมือนว่าได้มาสร้างธาตุนั้นนี่ แล้วก็เปิ้นเมื่อเสด็จไปสู่เมืองอินเดีย แล้วก็ไปอธิษฐาน เอาดินขออธิษฐาน เอาแต๊ดเอากิ่งไม้สะหลีเมืองอินเดียมาปลูกไว้ตี้เมืองยองเป๋นไม้สะหลีคำไว้ แล้วก็ไตยองจึงนับถือว่าธาตุหลวงไม้สะหลีคำนี่มันเป๋นของศักดิ์สิทธิ์
ฟังดูราสัปปุริสะตังหลาย ยังสัพพัญญุตญาณัง อันว่าพระสัพพัญญุตญาณดวงประเสริฐ อันโพธิสัตว์
เจ้าเปิ้นอธิษฐานไว้ คือเอาไม้โฮกเนี่ยปงไป อธิษฐานว่า ถ้าบ้านไหนเมืองไหนเนี่ย จะเป๋นข้าทาสเนี่ย ขอเอาไม้โฮกเนี่ยไปปักตกลงหมู่บ้านหั้น เอาขว้างไปห้าเตื้อ ไปตกใก้ตกไก๋อ่ะ คือตกบ่ฮ้ายบ่ดีคือตี๋นธาตุเนี่ย คือเหล่มนึ่งเนี่ย ตกไปใส่บ้านตาตอง เหล่มนึ่งตกใส่กง อันนึ่งใส่ตกไปกอม เหล่มนึ่งตกไปหมอนา เหล่มนึ่งตกไปดอนใจ เลยห้าหมู่บ้านนี่เลยกลายเป๋นข้าทาสถึงปัจจุบัน ข้าทาสในตี้นี้นะ คำว่าข้าทาสเต๊ๆนั่นน่ะ ฮับใจ๊ทาสอย่างเดียวอะ บ่ต้องฮับใจ๊บ้านเมือง อันนี้คือข้าทาส ที่ว่าเอาหญ้าว่า แป๋งศาลาว่า อันนี้ก็คือหน้าที่ของข้าทาส ตึงห้าหมู่บ้านอันเนี้ย โพนา ดอนใจ กอม กง ตาม ตองเนี่ย ห้าหมู่บ้านเนี่ย มีหน้าที่เกี่ยวกับการเมืองสักอย่าง ก่อนจะไหว้ธาตุเนี่ย การตาน การกินการตานนั่นก็ ข้าทาสต้องไปนั่งนักอยู่หั้น ไปนั่งฮับกินฮับตานตี้หั้น แตนตุ๊เจ้า เพราะตุ๊เจ้าไปเกี่ยวข้อง อันนี้คือข้าทาสสมัยก่อน แล้วก็มีข้าแถมข้าหนึ่งคือข้าป่าหก ถือว่าเป๋นข้าตะมิละ หรือว่าข้าสี่แสนมอนมาเนี่ย เป๋นเจื้อสายเดียวกั๋น คือข้าเนี่ยจะไปตั้งแต่ 10 มื้อ 11 12 12 13 14 ไปนั่งหั้นเปิ้นอุ่นกั๋น เพราะว่าเจ้าบ้านเจ้าเมืองจะเอาโคตานมา ไปจู้กั๋นตี้หั้น อุ่นกั๋น มีขับ มีฟ้อน มีฟ้อนเจิงดาบหยังกั๋น ก่อนจะไหว้ธาตุนั่นก็ แล้วก็พอถึงวันมื้อ 15 ตอนเจ๊าเนี่ย ก็จะขึ้นไปตานกั๋น ไปตานเนี่ยคือข้าป่าหกเนี่ย ต้องขึ้นไปก่อน หามไปก่อน การกินการตานเมื่อก่อนน่ะ ข้าป่าหกน่ะ ถ้ามีแม่ก๊าอยู่ข้างตาง และเข้ามาในเขตตางนั่นน่ะ ข้าป่าหกย่ำก็มีทางเอาสามารถผิดได้ เพราะว่าข้าป่าหกเป๋นใหญ่ในอดีต คือหามไปตี้ไหว้ธาตุหลวงจอมยองน่ะ ข้าป่าหกต้องไหว้ก่อน กราบไหว้ก่อน เพราะว่าเป๋น อย่างตี้อู้ว่าเป๋นเจื้อสายของข้าสี่แสนมอนมา หรือว่าตะมิละ หรือว่าลัวะนี่แหละ และคนตี้หมู่บ้านตี้จะตวยแบบนี้ คนตี้สองจากคณะตี้สองก็คือบ้านฮ่องเกย หมู่บ้านฮ่องเกยเนี่ย พอเป๋นคนตี๋ก้องตี๋กลองนั่นน่ะ ตี๋ก้องตี๋กลองเข้าไปไหว้ก่อน และนอกนั้นก็จาวเมืองจาวนอกตึงหมดน่ะ ก็เข้าไปไหว้ อันอี้เตรียมหยังไปนั่นก็มีดอกไม้ธูปเตียนเนี่ย ข้าวตอกดอกไม้ ข้าวสุกข้าวสาร อันเนี้ย คือเอาไปไหว้ธาตุ เตียนก็ต้องเป๋นเตียนตี้บริสุทธิ์ คือบ่หักบ่งอ ถ้าเตียนหักเตียนงอถือว่าเตียนต๋าย ก็ไหว้ก็เป๋นบุญ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตังหลายน่ะอยู่ในธาตุนั่นน่ะ เปิ้นนับถือกั๋นอย่างยิ่งใหญ่ยิ่งยวดเลย เดี๋ยวเนี่ย ห้าหมู่บ้านนี้ก็แต่ก่อนมีการชลประทาน คือน้ำก็มี ก็ห้าหมู่บ้านเนี่ยจะช่วยกันตักน้ำขึ้นไปใส่อ่างไว้บนธาตุเป็นอย่างดี เพื่อหื้อคนที่มาบริโภค มาแอ่ว มาตานเนี่ยได้กิน มีน้ำกิน จะใช้สอยน้ำหมู่นั้นน่ะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของข้าทาส ส่วนปัจจัยที่ได้จากการตานธาตุนี่ก็จะแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งข้าทาสเก็บไว้ เอาไว้บูรณะซ่อมแซม ส่วนหนึ่ง แล้วแถมส่วนหนึ่งนี่ก็คือเจ้าขุนมูลนาย เจ้านายเก็บไว้ พอถึงเวลาไว้จะซ่อมแซมก็ดี แปลงวิหารก็ดี ศาลาหยังก็ดี ที่บนธาตุหลวงจอมยองเนี่ย แปลงหนตางก็ดี ข้าทาสก็จะเอามาแถม จะฮ้องบอกว่า จะแปลงอันนี้เนอะ ที่นี่สำรวจ เอาเงินส่วนที่เจ้าขุนมูลนายเก็บไว้เอามาตาน เอาปอกมารวมกัน มาซื้อของมาแปลงหั้น อันนี้ก็คือตี้มาตี้ไปของรายจ่ายสมัยก่อน มาย้อนมาถึงปัจจุบันเนี่ย คืออดีตก็คือผ่านไปแล้ว คือเป๋นข้าทาสเนี่ยมีหน้าที่หยังสักอย่างเกี่ยวกับการบ้านการเมือง แต่ปัจจุบันเนี่ย ข้าทาสก็สักว่าเป๋นแค่ข้าทาส ทรัพย์สินเงินทองมีโอกาสไปหยิบไปกำ อันนี้ก็คือข้าทาสสมัยก่อนกับปัจจุบันแตกต่างกัน แล้วก็การไหว้ธาตุปัจจุบันนี่ ข้าป่าโฮกแต่ก่อนที่มีบทบาท คือมีหน้าที่หนักในการสร้างธาตุนี่ก็บ่หื้อความสำคัญไปแล้ว เดี๋ยวก็ คือเจ้าขุนมูลนายก็ไปหมดเอี้ย ถึงเวลาตานก็คือไปตานเนี่ย ตานไผตานมัน ไปเป๋นกู่กันกาเอี้ย ไปเป๋นกู่เป๋นกีมกัน ไปเป๋นหมู่ อันนี้คือปัจจุบัน จะใส่สิ้นตา เสื้อปาด ผ้าคาดโห เหมือนสมัยก่อนมีแล้ว อันนี้ก็คือความสำคัญของการหื้อธาตุ เรียกว่าประเพณีก็ลดลงไปของอันนี้ บ้าน ตี้คือมีตี้โฮโคเพ โฮโคธาตุเพ มีก๋านปอยก๋านลามกั๋น มีก๋านหลิ้นก๋านลำ ก๋านม่วนกั๋น มีฟ้อนมีลาม มีฟ้อนว่า ฟ้อนเจิงว่า ฟ้อนรำวงนี่นะ ก็มีอยู่ เดี๋ยวนี้ก็มีฮ้องเพลงกั๋นสมัยใหม่ เมื่อก่อนจะมีขับกับฟ้อนดาบ แต่ปัจจุบันมีฟ้อนธรรมดา แล้วก็ขับ เอาฮ้องเพลงเอ แนวก๋านละหลิ้น ถ้าปอยประเพณีตี้เกี่ยวกับธาตุเต๊ๆ จะมีเฉพาะเดือนเจ๋ง คือเป๋นวันเดือนตี้เดือนแรกของก๋านสร้างธาตุ นั่นคือเดือนเจ๋ง ขึ้น 15 ค่ำ ไปแล้วเดือน 7 ปู้น เดือน 7 ขึ้น 15 ค่ำเหมือนกั๋น เนี่ย อันนี้ก็คือเดือนเจ๋งถึงเดือน 7 ก๋านสร้างธาตุแล้ว แล้วก็เป๋นประเพณีของก๋านตาน ธูปเตียนเนี่ย ดอกไม้ ข้าวตอกดอกไม้ ตี้ไปไหว้ธาตุ เป๋นเงินเป๋นปัจจัยหยังเนี่ยก็ไปไหว้ธาตุเด้ นี่ก็เป๋นข้าวน้ำ ข้าวน้ำโภชนาหารเนี่ยก็ เปิ้นมีคนไปตาน มีแม่ครัวอยู่เหนือหั้น อันนี้ก็ใผไปก็เปิ้นตานธาตุแล้วลงมากิ๋นข้าว เปิ้นเลี้ยงข้าวตวยบนธาตุหั้น
แต่ก่อนนี่เปิ้นเกมโคตานนี่ บ้านไผจองมันต๋ามตี้กึ๊ดมาหาได้ แป๋งผาสาทผาสร้อย แป๋งตุ้นแป๋งกั๋นต๋ามกึ๊ดมาหาได้นั่น แล้วเดียวก็ลางพ่องก็ผาสาทมันเคยมีบ่ล่ะ ก็มีตุ้นมีกั๋น มีดอกไม้ลำเตนวัตถุประทาน ต๋ามตี้กึ๊ดมาหาได้ก็ขึ้นเมือสักการะบูชา ขึ้นมาตานนี่
ประเพณีธาตุหลวงจอมยองเดือนเจียงปิง แล้วก็ปายรุ่นปัจจุบัน 9 ปี 10 ปีมานี่ครูบาเขามาตั้งตำใหม่ เดือนเจียงปิงเป๋นประเพณีมัน เดือน 4 ปิงเป๋นมาฆบูชา แล้วก็เหมือนปอยลามขึ้นไหว้ขึ้นสา เผือกับด้วยกุนบ้านกุนเมืองต่างด้านดาวต่างแดน